English on Tour ร่วม on tour โดย Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power วันนี้นีน่าก็ยังอยู่ที่สปานะคะคุณผู้ชมคำว่าสปาออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ spa spa และเวลาที่เราพูดถึงสปาหลาย ๆ คนก็มักจะนึกถึงการนวดคำว่านวด หรือว่าการนวดออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้เลยค่ะ massage massage น้องขาพี่นีน่าขอดูคอร์สหน่อยนะคะโอ้ยที่นี่มีคอร์สเยอะเลยเนาะ ถ้าเราอยากจะถามกับทางสปานะคะว่าคุณมีบริการอะไรบ้างสั้นๆ ง่ายๆ พูดได้แบบนี้เลย What treatments do you have? What treatments do you have? คุณมีบริการอะไรบ้าง ตกลงว่าพี่นานี่ค่ะ พี่นาขอทำตัวนี้ก็แล้วกันนะ
ได้เลยค่ะ
อืม
ยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ